นี่ดูเลยนี่ นี่นี่นี่ ดูข่าวนี่สิ
เฮ้ย ไอ้แตง กูคิดอะไรออกแล้วเว้ย อ่ะเฮ้ย นั่งก่อน
อะไรอะไร
อ่ะ เอาไปใส่ดู
ใส่อะไรอะ
โอ้ยทำแบบนี้สิ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
แล้วไง
นี่ใส่ไปให้ตาดีเนี่ย
เหรอ
เออเร็วใส่ไปสิ นั่นแหละ
อ๋อแสบตาพี่เวม
โอ้ยมึงจะบ่นอะไรวะไหนมาดูดิ เฮ้ย เฮ้ย แตง แม่งเหมือนว่ะเหมือนจริงๆเลยเว้ยเฮ้อ
จริงเหรอ
<laughs> ทีนี้แหละ พวกเราสองคนก็จะรวยแล้วเว้ยอีแตง เฮ้ย ไม่ใช่ดิ คุณนายกวาง
คุณนายกวาง
เราจะรวยแล้วเว้ยเราจะมีบ้าน จะมีรถ เราจะมีเงิน
โอ้โห คืออย่างนี้ค่ะคุณตำรวจคือ ฉันน่ะโดนพวกโจรมันจับตัวไปอะค่ะมันเอาฉันไปขายอะ ถ้าฉันไม่ยอมทำงานให้มันมันจะทำร้ายร่างกายฉันค่ะคุณตำรวจฉันกลัวมากเลยอะตอนนั้นที่ฉันไม่ยอมมันอะมันเอาที่ร้อนๆนะคุณตำรวจมันด่าที่หน้าฉันเลยอะ เนี่ยค่ะคุณตำรวจ ฉันกลัวมากเลยค่ะจนฉัน ไม่กล้าที่จะพูดถึงมันอีกอะค่ะคุณตำรวจ
กวาง
คุณ
นี่พวกมันทำกับคุณขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ
ฉันเข้าใจนะคะ ว่าคงไม่มีสามีที่ไหนรับได้ที่มีภรรยาหน้าตาแบบนี้ และฉันก็ไม่ได้หวังว่า คุณจะรับฉันกลับไปอยู่ด้วยอีกอะ
ไม่กวาง คุณไม่ต้องไปอีกแล้ว ผมอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาคุณกลับไปที่บ้านของเรากันเถอะ
ค่ะ
กลับมาแล้วจ้า
น้องบิว
ไม่ว่าพี่จะผ่านอะไรมา พี่ไม่จำเป็นต้องเล่าให้พวกเราฟังทั้งหมดก็ได้นะคะ ต้อนรับพี่สะใภ้กลับบ้านค่ะ
บิว พี่ขอฝากพี่กวางหน่อยนะเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อนะ
ได้ค่ะ ดื่มน้ำก่อนจ้ะพี่
จ้ะ
โดนจับไปตั้ง5 เดือน พี่สะใภ้ไม่ถนัดมือซ้ายแล้วเหรอวะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง พี่กวางคะ นี่เป็นเอกสารที่ตำรวจฝากให้พี่เซ็นค่ะ
อ๋อจ้ะ
พี่เซ็นด้วยมือขวา
เฮ้ย ชิบหายแล้ว หลุดโป๊ะอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ก็ตอนที่5 เดือนที่แล้วอะที่พี่ถูกพวกมันจับไปอะ มันทำร้ายร่างกายพี่ มันทรมานพี่ จนพี่สลบไปเลยอะ แล้วพอพี่ฟื้นตื่นขึ้นมา พี่ก็เกือบจำชื่อตัวเองไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะพี่กวาง ไม่เป็นไรนะคะ
ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่บีมได้ยินไหมเนี่ย โอ้ย พี่บีม อีคนนายกวางนะมันถนัดซ้ายทำไมไม่บอกอ่ะเกือบโป๊ะแล้วมั้งเนี่ย
กูจะไปรู้ได้ไงว่าอีแตง เฮ้ย กูว่านะ มึงคนเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่แน่ๆ เออ กูเห็นไอ้เศรษฐีนั่นน่ะ มันสมัครคนขับรถไม่ใช่เหรอ กูว่านะ เดี๋ยวกูไปสมัครคนขับรถให้เศรษฐีนั่นดีกว่า
โอ้ดีดีดีพี่รีบมานะ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
แค่นี้นะ
เจอกูแน่
พี่บีม เอกสารที่พี่ให้ฉันไปค้นห้องไอ้เศรษฐีมันไง
ไหนเอามาดูดิ มีอะไรบ้างวะเนี่ยอุ้ยเอาไป แล้วไปหามาใหม่นะ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิวะ ที่ขโมยมาแล้วได้เงินน่ะ
อะไรอ่ะ
จะไปรู้เหรอไปหามาดิ
พี่ ฟิลว่าพี่สะใภ้อะดูแปลกๆไปนะเหมือนไม่ใช่ตัวจริงเลยอะ พี่กวางเนี่ย ไม่เคยทาลิปสีแดงขนาดนั้นอะไม่เคยมีเลยด้วยซ้ำ
ใครบอกว่ามึงทาลิปสีแดงเนี่ย
พี่ก็กว่าฉันจะได้แต่งตัวแบบนี้ขอทาหน่อยไม่ได้หรอ
มึงเนี่ย
ผู้หญิงก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้แหละ ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
ไม่รู้สิพี่ไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอ
พี่อยู่กินกับเมียมาตั้ง5 ปี ทำไมพี่จะจำไม่ได้ แกนั่นแหละที่คิดมากไปเองไป
สบายตัวละ เฮ้ย ทำใส่ของแต่เลยหรือเปล่าวะ เฮ้ย โดนใส่จริงด้วย ไหนวะ หรือว่าอยู่บนเตียง อยู่ที่เตียงแน่ๆเลยอะ รีบไปใส่ก่อนเดี๋ยวเศรษฐีไม่เห็น
เฮ้ยของคุณนายมา
มึงกล้าเล่นชู้กับเมียกูอย่างนั้นเหรอฮะ มึง
พี่ยอดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
นางเพศยา มึงอย่าอยู่อีกเลย
อีกไม่นาน กูก็จะส่งมึงไปขายจริงๆนึกว่าฉลาดมากแล้วสินะ กล้ามาตบตาคนอย่างกู หวังจะรวมหัวกันมาขโมยสมบัติ
เออบีม
ครับ
เดี๋ยวผมอ่ะขอฝากคุณส่งเอกสารเนี่ยไปที่สำนักงานหน่อย ตามที่อยู่ในนี้เลยนะ
ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครเบรกไม่อยู่วะ
ทำไมดูพี่กวางเป็นห่วงคนขับรถจังเลยล่ะ หมอก็บอกอยู่ว่าปลอดภัย แค่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย อาจจะไม่เหมือนเดิม
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะ พี่ก็แค่ กลัวนะ กลัวว่า ถ้าเกิดว่าคนขับรถเขาเป็นอะไรไปอ่ะ พี่ชายของเรานั่นแหละ ที่จะต้องเสียเงินรับผิดชอบเยอะน่ะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะที่รัก
ค่ะ อยู่ไม่ได้เลย ไอ้เศรษฐีนั่นมันต้องเป็นคนฆ่าพี่บีมแน่เลยอะ เงินเงิน เงิน โอ้ย อะไรวะ แหวนเพชรโอ้ย อะไรอะ อะไรอะ นิ้วเหรอ เฮ้ย นิ้วคนเหรอ แมวแมวแมวนิ้วนิ้วนิ้ว
นี่มันแหวนของพี่กวาง แล้วเธอ
ขอโทษนะคะคุณบิว ฉันไม่ใช่คุณนายกวางค่ะ ฉันชื่อแตง ส่วนคนขับรถเป็นพี่ชายของฉันเองค่ะ ที่ฉันต้องทำแบบนี้เป็นเพราะว่าฉันอยากสบายค่ะ
ฉันว่าละ อย่าบอกนะ
ทำอะไรกันอยู่เหรอจ้าสาวๆ เสียงดังกันเชียวเลย
พี่ยอด นี่มันนิ้วของพี่กวางใช่ไหม ทำไมพี่ทำแบบนี้วะพี่ยอด พี่ตอบ
ผมมีหลักฐาน ผมได้รวบรวมหลักฐานการตายของคุณกวางในที่เกิดเหตุไว้หมดแล้ว และผมพร้อมที่จะเป็นพยานครับคุณตำรวจ
เพราะมันเนี่ยแหละ มันเป็นชู้กับเมียพี่ไง พี่เลยต้องทำแบบเนี้ย
เชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักได้ครับ
ไปเฮ้ย เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย กูมีเงินนะ แล้วกูรวยด้วย มึงจะเท่าไหร่มึงบอกกูมา
เงินซื้อความถูกต้องไม่ได้ครับ ไป
ปล่อยกู ปล่อย ปล่อยพี่